นั่งลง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 นะนั่งลงนะนั่งลง ไปนั่งลงนั่งลงเฉยๆนั่งนั่งลงไป
เมื่อเช้ามารายงานแล้วผมอนุมัติให้ไปจัดการเพราะว่าเรื่องการจัดการเรื่องบ่อนเรื่อง แหล่งอบายมุขทั้งหมดเนี่ย เป็นนโยบายเร่งด่วนผมซึ่งได้เมื่อเช้าได้พูดไปแล้วก็ยาเสพติดเป็นเรื่องหลักแล้วก็ แก๊งอิทธิพลต่างๆนะครับรวมทั้งแหล่งเมื่อสุมอบายมุขทุกเรื่องให้ดำเนินการเมื่อเช้าพอรายงานมาผมก็ให้ไปจัดการเลย